เหมือนว่าตอนนี้ Automaton แม่งบุกมาเยอะแล้วเนี่ย เราต้องไปที่ดาวไหนดีเนาะ เราไปที่ดีกว่า มาฟัก อ่านถูกเปล่าผมขอโทษด้วยผม อาจารย์ไม่ถูกปะเราไปลุย พวก Automaton ดีกว่า
One last step.
หาห้องแล้วกันผมขี้เกียจไปคนเดียวอ่ะเย่ เจอห้องแล้ว
Jump to the Marfark system.
มันอ่านว่ามาฟัก ทำไมมันต้องสะกดคำว่า มาด้วยอ่ะมัน ไม่อาจจะไม่ดีก็ได้นะจริงแต่ช่างมันเถอะปะ เราจะใช้เซตไหนดีนะ
Jump complete.
เราเอาอันนี้อันนี้
Hellpods primed.
อันนี้
Mission coordinates locked.
ส่วนปืนที่จะกำจัด Automaton เหรอเอาเป็นเร็วกันดีกว่า ผมขี้เกียจใช้ Quasar มันกว่าจะชาร์จก็นานเกิน เอานี้ดีกว่าลองไปก็สนใจทุกคน let's go yeah เอ๊ะถึงดาวแล้ว วันนี้เราลองอะไรแปลกๆไหมอย่างเช่นตัวผมเนี่ย ปกติจะพูด ปกติเราลองเปลี่ยนโหมดมาเล่นเป็น โหมดอะไรเดีย โหมดคนเถื่อนเหรอ ลองดูดีกว่าโอ๊ยแม่งพายุหิมะ ขัดขวางต่อประชาธิปไตย โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนหัวเกือบไปแล้ว แล้วทำไมของมันตกขนาดนั้นน่ะ เราลองลุยคนเดียวไหมแต่พายุหิมะมันน่ารำคาญอะทำให้เราเดินช้าเนอะ เฮ้ยพายุหิมะ ไม่ เฮ้ย อากาศแม่งที่ยิ่งร้อนๆอยู่ ไปถึงแดดไทยเนี่ยโอ้โหร้อนสไตล์หายแล้วตอนเนี้ย เราจะลอบเป็นเข้าไป stealth เหมือนเดิม เข้าไปทางนี้ ก็ ตรงนี้ ไปตรงนี้ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บพวกไอ้ sample ด้วย sample นี่ตอนนี้ผมต้องยิงใช้เยอะอยู่ จะอัพต้องอัพเกรดอะไรเยอะเลยอ่ะผมจะอัพเกรดปืนไฟนั้นมากเลยอ่ะที่มันให้อัพอ่ะ แต่มันยิงไอ้อ้วนตายแบบโคตรเร็วอยากทำมากเลยอ่ะเอาจริง โอเคเรามาถึงแล้ว หาแผ่น disc แผ่น disc แผ่น disc ไหนอ่ะ หุ่นมันอยู่ข้างนอก อยู่ไหน นั่นเปล่า อยู่ข้างบน โอเคเรามาถึงแล้ว
Engaging terminal.
สวยเสร็จ โอเคเราไปเก็บ stim นี่ ได้มาหนึ่ง เหลืออีกสอง ทางนู้น What the hell นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันลอยอะไรหมดเลยอ่ะ เราเดินหาต่อดีกว่าอันที่สอง sample What นี่แน่ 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 แล้วก็ยัดปิ้วตายสวย นะชาร์จตาย ลบนี่โจ๊กเจอระดับนี้ นี่แน่ ปุ๊บลบน้าวเอาดิเอาคืนไปนี่แน่ นี่แน่ แม่คนเดียวก็ไหวเว้ย แต่ก็เกือบตายเนี่ย ผมลืมเล่น Call of Duty มากไปจนลืมปุ่มไอ้นี่ ไอ้ปุ่มฮิวปกติผมใช้ปุ่ม Q ฮิวไหนนะ ว่าโอ ปุ๊บหลบ ไปก่อนเลย Devastator ไม่ตายวะ ที่ไหน ตายซะเรียบร้อย โอเค ผมหาไม่เจออ๋ออยู่ข้างบน ทำไมเพื่อนเราไม่เก็บมาเลย เราต้องตามเก็บอย่างนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อนมันเดินไกลนะ เมื่อไหร่จะมีรถด้า อัปเกรดรถอัปเดตรถทีเธอรอนานแล้วเนี่ยโอ้เดินดูไม่ดูทางดิ ยังไกลอยู่โห เจอทีที่กล้ามขาแทบขึ้นเป็นมัดเลยเป็นมัดมัดมัดเลยโอ้โหโว้โว้โว้เพื่อน ทำไม ไม่รีบปิดคิวมันล่ะ โอ้ไม่โดนเหรอ คิวชั่ว plus เจอเร็วกันหน่อยโดน nerf แต่ก็เจ๋งอยู่ ไปละเราหนีเถอะ Devastator ตาเต็มหลอดไม่ตายอ่ะโอ้เสียดายจัดเลย ตายไหมโอ้โห โอ้นี่น่าจะเป็น moment ที่แย่ที่สุดที่ผมเคยเจอมา เร็ววิ่ง วิ่ง เออ นี่แน่ โอ้โหเอ้ย แม่งมาพลาด Devastator อีกแล้วเย่ชุบแล้ว ผมมาตรงที่เดิม แกอีกแล้วใช่ไหม นี่ตายซะเรียบร้อย โอเคเอามาเอาเร็วการคืนมาด้วยเอาอันนี้ก็คืนมา Devastator ตายทีเพื่อน โอเค เราไม่ต้องเจอกันอีกนะ ข้างหน้าเหมือนป้อมมันจะพังเรียบร้อยแล้วต่อไปเราเข้าไปเก็บไอตัวข้อมูลทางขวาดีกว่ามี2ตัว คุณพกอยู่ไหนวะ โย่ ตายซะ โอเคเราต้องไปต่อแล้วเพื่อน เอ้ยแม่งเยอะว่ะ เอ้ย เออ ตายสองสวยพี่สวย ไม่ต้องตายสามสวยพี่สวย ว่าตายวะเนี่ย เก็บวัส sample เก็บมาให้หมด นี่ด้วย ขอ super credit yes สวย ได้กี่เหรียญอะ ขอ100 เหรียญนะปะ นี่แน่ นี่แน่ ฮ่าเซอร์ไพรส์ ยูฮู ยูฮูสวย
Reloading.
โป๊ะโป๊ะโป๊ะสวยงามหมดตี้ เสียงปืนกลใครอ่ะ ขอไปร้าน safe ดิครับ
Calling down a sentry.
ไหนดูสิเฮ้ย sample โอ้มีแบบแปรอยู่ด้วยเก็บไปให้ หมด
Rare sample acquired.
แล้วก็อันนี้นึงอยู่ตรงนี้ เก็บมาเรียบร้อย โอเคเอา SG
Package acquired.
ไปส่งที่นี่
Tagging map. West. Far.
Let's go ทุกคนเราไปที่จุดหมายหลักกันเถอะ เอ๊ะทุกคนผมว่าข้างหน้านี่จะมีตัวเยอะนะผมจะยิงได้ไงอ่ะ
Dropping package.
เดี๋ยวนี้โป๊ะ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 แม่งไม่โดนเลย สวยหมด
Package acquired.
ไป let's go ไหนดูซิข้างหน้ามีไหมอ่ะว้ายตัวใหญ่เลย
Dropping package.
ตัวยังใหญ่ ปิ้วตายละ ไปลุยต่อ
Package acquired.
โอ้ยนี่มันอ๋อประชาชน What the hell
How'd you like the taste of freedom?
อ๋อตายซะ อ้าวอ้าวทุกคนไอ้เจ้าเนี่ยมันจะยิงไม่ตายได้ไงวะว้า
Dropping package.
มาแล้ว ไอ้พวกหุ่น นี่แน่
Dropship.
โอ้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 ไม่ดีนะไม่ดีนะ หนึ่งตัว สองตัวว้ายไม่โดน นี่แน่ระเบิดไป ไปเรียบร้อย ตายสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไว้ระเบิดหมด ทำนี้ก็ได้อ้าวไปถึงกระสุนหมด แป๊บแป๊บกลับไปเติมกระสุนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา เอ้ยห้ามทำร้ายประชาชน โอ้โอไอ้นั่นไม่ใช่นะ ไว้กระสุนหมด reload ใหม่ ยิง สวย สวยหนึ่ง พี่ดีเจเตอร์มันจะ โดน
Requesting air support.
เอา500ไป อย่า ฮู้เกือบแล้วแหม่มันชอบปีนตลอดเลย มา น่าจะตายแล้วล่ะไปกลับบ้านเถอะแล้วดูระยะทางกลับแม่งอย่างไกล จะร้องไห้ เออ ตายซะ เพื่อนเบอร์ 2แล้วก็ไปเร็วกันจริง มันถามว่าใครกดเรียก supply มาโอ้โหก็กล่องมันจะหมดแล้วก็ต้องกดรีปะ Wanna feel me นะโก ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ไม่ยอมรับ เฮ้ยพายุลงเรารีบไปกันดีกว่า เฮ้ยรีบไปเปล่า ใจเย็นดีหนุ่ม พายุหิมะเยอะอยู่เลย <gasps> Oh no
Sending in an eagle. Reloading.
ฮักมา เอาละที่มันเสร็จระหว่างชัดกับนายแล้วเพื่อน หาตายซะฮักเนี่ยคนเดียวเอาอยู่ ข้างหน้ามีอะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมดเลย เรามาถึงแล้ว ถึงตรงนี้หลบหลบต่อ
ETA T-minus 2 minutes.
Supply สวยเพื่อน อ๋อเอาอันนี้ก็ได้จริง นี่อันนี้พอได้เยอะอยู่ เราไม่ต้องเปิด supply ฮึบอีอ้าวฮึบไม่โดนไหม auto cannon เหรอ อ๋อ auto cannon โมเอ laser beam ชาร์จนะ เราจะปล่อยไม่จริง ชาร์จจ้าเรียบร้อยตาย มันจะมาทางไหนกันเนาะ
Dropship.
ไหน อยู่ไหน บินมาแล้ว เอาไปเลย
Requesting air support.
นั่นแหละลงนั้น ดึง โอ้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  เพื่อนผมว่ามันเอารถถังมาเยอะนะจริงอะ บ้านนายขายรถถังหรือไง รับไปเลย500 กิโลกรัมจากฉัน
Here comes the cavalry. ETA T-minus 30 seconds.
เฮ้ยตานี้ไม่ค่อยใช้ stratagem จุดท่าอากาศเลยนะจริงเล่นแต่เร็วกันอะเร็วกันสนุกดีอะจริง อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้หลบเร็ว
ETA T-minus 20 seconds.
นี่แน่ เอาไปเลย ชาร์จ แม่งยิงไม่เข้าอ่ะ หลบเร็ว ขอสุน
This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone.
เอ้าแม่ง ยิงไม่ออก นี่ นี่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  โอ้โอ้ โอ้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  เออเออ แม่งโคตรน่ากลัวเลย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย เอาติดวัด พี่จะไป ยัง
Pelican 1 preparing to depart.
ปึ๊บ
Shuttle launch in 20 seconds. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent.
ผ่าน100นี่เดี๋ยวเพิ่ม136ไปนี่โอ้โห เยอะเนี่ย
Democracy prevails once more.
Yes ทำไมทุกคนเปิดเลือดขนาดเนี้ย หุ่นยนต์มีเลือดด้วยเหรอไม่เป็นไร โอ้
A few more bots out of
โอเคทุกคนเป็นไงบ้างกับ helldivers 2 นะ วันนี้นี่เร็วกันนี่แบบยิงเหมือนปืนพกเลยแบบ ปิ้ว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  ผมว่ามันยิงง่ายนะ ยิงง่ายเหมือนปืนพกเลยจริง อ๋อใช่ทุกคน ตอนที่ผมลดเวลาการอัพคลิปแล้วเป็น แบบไงเดียวันเว้นวันนะเผื่อๆวันที่แบบหนึ่งคลิปอาจจะนาน2วันแล้วค่อยโหลดอีกวันหนึ่งนะ เพราะว่าผมต้อง save ร่างกายตัวเองไว้นิดนึง เดี๋ยวเหนื่อยแทน นะครับทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ ไว้เจอวิดีโอหน้าทุกคน บ๊ายบาย See you again ใน Khamrim ใน Khamrim ครับผม
Reminder.